ขวาทาดา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงโฟกัสกินนี่วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของกินนะทุกคนกับเจ้านี่ดู ดูความหน้าตามันคล้ายๆอะไรไหม เป็นแซนด์วิชโบราณนะคะ ไส้หมูหยองแล้วก็โบโลน่าเราซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ในราคา ยี่สิบบาท ดูดิ ดูความแน่นของน้อง แต่ไม่รู้ว่ามันจะแน่นแค่หน้าหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เอ่อ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ก็คือ <laughs> เวลาเกือบห้าทุ่มแล้วเนาะ <laughs> ก็เพิ่งไปเซเว่นมานะคะ ได้มาสองอันก็คือเป็นไอ้ตัวนี้เขาลดราคาอยู่เหลือยี่สิบบาทก็เลยซื้อมา สาขาโปรโมชั่นอีกแล้ว อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามารีวิวน้องเลยดีกว่า มา เราจะมาแกะน้องกันเลยนะคะกะห่อใหญ่อยู่กะล่องของเลอแปงนะทุกคนของเลอแปง เขาไม่มีตัว S นะ ลืมตัว ฉีกแล้วนะคะ โอ้ เสียงเปื้องผ้านี้ เซ็กซี่เหลือเกิน ดู สีค่อยๆแบบว่า หนูสีค่อยๆแบบว่า เอาน้องออกมา อุ้ยท่าเด้อต้องมีเอฟเฟกต์ <laughs> ดู ดูความ ดูความหยาบเยิ้มหยดย้อยของน้องทุกคน มาดูขนาดขนมปังแต่ละด้านกันว่าเท่าไหร่ นี่ด้านหนึ่งก็มีความยาวประมาณนี้ ตั้งแต่คางเราถึงแก้มนิดหน่อย อันนี้โบโลน่า โบโลน่านะคะ แล้วก็หมูหยองก็สิเป็นหน้าตาจังซี่ทุกคนเบิ่ง หน้าหมูหยอง อ่ะชอบความหยดย้อยหยาดเยิ้มของน้องเหลือเกิน เดี๋ยวขออนุญาต เปิดที่หมูหยองก่อนนะทุกคน ขอเปิดที่หมูหยองก่อนนะคะ อ๋อ อือหือ อืม อืม อือหือ อืม ทุกคนดู ดูว่าแค่ผักชีโรยหน้า หรือว่าทะลักจริง อ่ะ ลองกัดตูดมันออกก่อน อืม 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 ตัวน้ำแซนด์วิชโบราณนะคะ ไม่ค่อย รสชาติไม่ค่อยถูกใจเหมือนอันห้าบาทที่เคยกินสมัยเด็กๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะเปื้องผ้าน้องออก เปื้องไง ด้านเนี้ย จะดำ โอ้ย หกหกใส่มือ อือหือ อือหือ ไม่สุภาพยิ่ง นี่นะคะ หมูหยองจะได้ประมาณนี้ ส่วนน้ำก็คือ ทาพอเป็นพิธี หยาดเยิ้มแต่ตรงหน้า อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของ อือหือ อือหือ <coughs> ตัดภาพได้ไหม ทำไมเรียวจังเลยนะคะ นั่นแหละ รสชาติมันก็แบบว่า ไม่ค่อยหวานอ่ะ อืมมันเหมือนมายองเนสกับ อืม ไปกินกันดูนะทุกคน บอกได้แค่นี้ หาซื้อกินกันดู อร่อยไม่อร่อยก็มาบอกด้วยนะคะ แต่ตอนเนี้ยอยากกินนั้นห้าบาทมากกว่า แต่ว่าอยู่เซเว่นมันหาซื้อได้ไง มันก็ตกชิ้นละห้าบาท เพราะว่ามันมีสี่ชิ้นนะคะ อืม เดี๋ยวลองตัวโบโลน่า อุ้ยทุกคนเหลืออีกยี่สิบวินาที อืม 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 โบโลน่าแน่นอยู่ มีความดึงดึงหนุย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 อืม แต่ว่าข้างในไม่มีน้ำ อุ้ยสี่วิทุกคนลาก่อน บ๊ายบายค่ะ เจอกัน อี พี หน้า อืม ถ่ายเกินเวลาได้ด้วยเหรอ <laughs> เจอกันใหม่นะคะ ว่าเราจะมารีวิวอะไรในวันหน้า แต่ว่าวันนี้คือ GoPro ถึงขีดจำกัดแล้ว สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ